Hokkaido Ep.3 เริ่มเล
EP สุดท้ายเราจะไปเดินเที่ยวคลองโอตารุ กินอาหารทะเลสดๆ และขนมหวาน เดินเที่ยวพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี กินซุปแกงกะหรี่เผ็ดในตำนาน และเดินเที่ยวตลาดคริสต์มาสชมประดับไฟทั้งเมือง เริ่มต้นการเดินทางในวันนี้เราก็ต้องไปที่ซัปโปโร station เพื่อที่จะไปซื้อตั๋วรถไฟไปที่คลองโอตารุ ซึ่งเราสามารถกดซื้อตั๋วได้ที่ตู้นี้เลย ราคาตั๋วก็จะประมาณ 750 เยนหรือประมาณ 200 บาท และใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงเราก็มาถึงโอตารุ station พอมาถึงเราก็มุ่งหน้าไปหาอะไรกินกันก่อนเลย ที่ที่เราจะไปอยู่ฝั่งซ้ายมือของสถานีนี่เอง โคตรไกล ที่เนี่ยเรียกว่าตลาดซันกากุ เป็นตลาดที่นิยมมากๆในโอตารุ อาหารทะเลที่เนี่ยก็จะค่อนข้างถูก เพราะว่าโอตารุเป็นเมืองท่าแล้วก็อยู่ใกล้ทะเลมาก ส่วนร้านที่เราจะกินกันในวันนี้ก็คือร้านนี้ ทีเด็ดของร้านนี้คืออาหารทะเลสดทุกอย่าง แถมราคาดีมาก ในชามจะเลือก 3 อย่างหรือ 4 อย่างก็ได้ แต่ราคาแค่ 700 บาท แต่เพราะความปังนี้เราก็รอคิวไปเลยจ้า 1 ชั่วโมง พออาหารมาถึงบอกเลยว่าอร่อยมาก อูนิโคตรดีหวานฉ่ำ ไข่ปลาแซลมอนอร่อยนัวเสริมรสให้กันสุดๆ เราอะแอบชอบไข่ปลาที่ตลาดนิโจมากกว่า แต่อูนิร้านเนี้ยต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งของทริปเลย ส่วนอันเนี้ยหอยนางรมย่าง อร่อยสดเนื้อแน่น โฮตาเตะที่เนี่ยเราว่าเฉยๆนะ อร่อยแบบมาตรฐาน แต่ทีเด็ดอีกจานนะก็คือกุ้งโบตันตัวใหญ่มาก เนื้อหวานฉ่ำแบบขั้นสุด ส่วนปลาอันเนี้ยก็อร่อยดีแต่มีก้างนะ พอกินเสร็จเราก็เดินไปตามทางเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปชมคลองโอตารุที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองท่าที่โรแมนติกมากๆ ระหว่างเดินไปสองข้างทางคือสวยสุดๆ บรรยากาศจะค่อนข้างเงียบสงบ แต่มีเสน่ห์แบบบอกไม่ถูก ในอดีตที่เนี่ยเคยเป็นที่ขนส่งสินค้าด้วยเรือขนาดเล็ก แต่พอเรือใหญ่ใช้ขนส่งสินค้าได้ที่นี่ก็เลยถูกเลิกใช้ไป และในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว หลังจากที่ชมคลองจนตาฉ่ำ ความสวยมันติดอยู่ในใจจนอยากแนะนำให้ทุกคนมาให้ได้เลยจริงๆ แถมนอกจากคลองสวยๆแล้วที่โอตารุเขาก็ดังเรื่องขนมหวานมากๆ โดยร้านแรกที่เราจะไปแวะก็คือร้านซาวาวา เป็นร้านที่ขนมทุกอย่างทำมาจากชาเขียว เราสั่งไปเป็นซอฟต์ครีมชาเขียวคือเข้มข้นมาก ชาเขียวชัดแต่ไม่ขม อร่อยเลยอะ แล้วเราก็ไปกันต่อที่ร้าน LeTAO ที่ใครก็ต้องมาลองแวะ signature ของเขาคือ double fromage cheesecake ชีสเค้ก2ชั้นที่มีชีสเค้กสดสลับกับชีสเค้กอบ ที่ร้านเขาก็จะแบ่งขายเป็นชิ้นแบบนี้น่ากินมาก ตอนลองชิมคือบอกเลยว่าละลาย อร่อยนัวแบบหาอะไรมาบรรยายไม่ถูก เค้กจะเนื้อนุ่มหอมชีสแบบเตะจมูก ชีสจะรสนัวๆละมุนสุดๆ แนะนำให้สั่งเลยเมนูนี้ ส่วนอันนี้เป็นทาร์ตช็อกโกแลตไม่แน่ใจว่าชื่อเมนูอะไรนะ แต่ว่าก็อร่อยดี ของฝากที่เนี่ยต้องซื้อให้ได้เลย คุกกี้กล่องเหลืองอันเนี้ยอร่อยมาก เสียดายมากที่ตอนเราซื้อไม่ได้ซื้อมาเยอะ อยากจะกลับไปซื้ออีกเลย แล้วเราก็ไปแวะกันต่อที่พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี ที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์กล่องดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ส่วนอันเนี้ยเป็นนาฬิกาไอน้ำโบราณที่ยังใช้ได้ดีอยู่2เรือนบนโลก ความน่ารักคือเขาจะพ่นไอน้ำพร้อมกับเสียงดนตรีทุกๆ15นาที แต่เรายืนรอดูไม่ไหวเพราะหนาวมาก พอเดินเข้าไปบรรยากาศมันสวยมากๆ ดูอบอุ่นสุดๆ ตึกเนี้ยอายุ100กว่าปีแล้วนะ แต่ยังสวยอยู่เลย เข้ามาก็จะมีกล่องดนตรีต่างๆให้เลือกซื้อ ตั้งแต่อันเล็กๆไปจนถึงอันใหญ่ๆ
คันหนึ่งเอาไปนะมันร้องเป็นเพลงอะไรอ่ะ
ประมาณ900
พอเดินขึ้นมาชั้นบนสุดก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีกล่องดนตรีโชว์อยู่ บอกเลยว่าเดินเพลินมาก มีแต่อันสวยๆ สวยจัง พอกลับมาถึงซัปโปโรเราก็มากินข้าวเช้าที่ร้านนี้เลย ใครมาซัปโปโรแล้วไม่ลองซุปแกงกะหรี่เผ็ดอะถือว่าพลาดมาก ยิ่งร้านนี้คนต่อคิวเยอะสุดๆ แค่เห็นหน้าร้านคนยังเยอะขนาดนี้ในร้านคือยิ่งกว่า พอใกล้ถึงคิวเราแล้วอะพนักงานก็จะเอาเมนูมาให้เราเลือกแล้วก็สั่งไว้ก่อน เมนูคือมีเยอะมาก แถมมีหลายซุปสุดๆ ที่เนี่ยเราสามารถเลือกซุปได้แล้วก็เลือกความเผ็ดปริมาณข้าวแล้วก็ท็อปปิ้งเพิ่มได้ด้วย แล้วเราก็ได้มาแล้วชามใหญ่แบบนี้เลย ที่เราสั่งไปอ่ะจะมีไก่ย่าง3ชั้นและเนื้อแกะ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง ซุปคือเข้มข้นกลมกล่อมเผ็ดนิดๆ ผักและเนื้ออร่อยเข้ากันกับน้ำซุปมาก นี่สั่งไส้กรอกเพิ่มมาอีก อร่อยอีกเหมือนกัน ข้าวราดชีสอันนี้ก็นัว เป็นมื้อที่ดีมาก พอตอนกลางคืนเราก็มาเดินเล่นที่ตลาดคริสต์มาส ที่เนี่ยจัดอยู่ตรงสวนโอโดริใกล้ที่พักเราเลย ตอนก่อนวันคริสต์มาสอะคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่พอวันคริสต์มาสเท่านั้นแหละ คนเยอะมาก บรรยากาศคือคึกคืนสุดๆ เราอะไปซื้อพวกไส้กรอกเยอรมันกับไวน์ร้อนมาชิมด้วย จริงๆรสชาติเราว่าไม่เท่าไหร่นะ แต่ feel มันได้เลยอร่อยมั้ง
มันเป็น feel พอยเอาไปเขียนเอาไว้ใช่ไหมนะ
เสร็จแล้วเราก็มาเดินชมประดับไฟกันต่อ เขาจัดยาวๆทั้งสวนโอโดริเลย สวยมากๆ เราว่านี่เป็นคริสต์มาสครั้งแรกที่ซัปโปโรที่เราสนุกสุดๆ ทุกอย่างสวยมากๆ จนประทับใจไปหมดอยากกลับไปอีกเลยอะ แต่ทริปยังไม่จบแค่นี้ เราจะลืมขึ้นไปชมวิวที่ซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ไม่ได้ พอมาถึงอะวิวคือสวยจริงๆ เห็นสวนโอโดริทั้งสวนเลย แถมเห็นโรงแรมเราด้วยอยู่ตรงนี้เอง อันเนี้ยเราสามารถหยอดเหรียญไป 200 เยนแล้วซูมดูได้ด้วย คือซูมได้ใกล้กว่าที่เราคิดมากๆ สนุกดี
ต้องโต ซูมได้ซูมได้ ไปซูมได้เลย
ไว้ซูม
ซูมไปถึงขั้นเห็นคนเลยอะสุดยอดมาก200 เยนโคตรคุ้มเลย
เสร็จแล้วเราก็มากินชาบูบุฟเฟ่เนื้อ A4 กัน สารภาพว่าลืมแคปชื่อร้านเอาไว้ แต่ใดๆคืออร่อยมาก ดูลายเนื้อหินอ่อนดีมันแทรกทุกอนูดีมากๆ
เข้ามุมแคบ
เรียกว่าจบทริปด้วยมื้อที่ฟินสุดๆ ประทับใจมากจนไม่อยากกลับเลย แต่ไว้จะกลับมาใหม่นะซัปโปโร bye และฝากติดตามทริปหน้าของเราด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะ